พี่น้องจ๋า ได้มาเลยจ้าผักกระเดาเด้าดากจ้า <laughs> โอ้ยหัวเราะไปก็ มือถือกระสั่นไปจ้ะเนาะหัวเราะสั่นตามมือถือนะคะมือถือสั่นตามเสียงหัวเราะนั่น
พี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้ะ นี่ สะเดาเด้อจ้ะสะเดากลางดอนเด้อจ้ะมาแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงโอ้ยดอกเป็นพุ่มๆเลยจ้ะนั่น ยังไม่บานนะคะดอกกำลังเป็นแบบพุ่มๆจ้ะดูสิช่อว้าว ปาดเพิ่งเจอต้นแรกนี่แหละค่ะงามขนาดดูช่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ยอ่อนสอนบ่จ้ะ อ่อนสอนน้ำ Weemon Bansuon บ่เบิ่งหัน อุ้ยละออนะละออนะมือ หิวไหมคะ หิวไหมนี่ ไปลวกกินกระป่นเนาะจ้ะ โอ้ยดู โอ้ยทำไมไม่เป็นของเราเนาะออนซอนดิ <laughs> ออนซอน นี่ ปาดต้นใหญ่เติบจ้ะนี่ ดอกจานบานสะพรั่งเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ กินได้ไหมคะเนี่ย ดอกจาน ดูเหมือนกันดอกแคมากเลยเนาะจ้ะ นี่ขนาดก็จะเท่าๆกัน ขนาดจะ เท่าดอกแคสีแดงไหม เดี๋ยวหอมหน่อยหอมไหม หอมไหม ไม่มีกลิ่นจ้ะ นี่ ดอกจาน งามหลายจ้ะ ก็ตรงนี้จะเป็น ที่ออกกำลังกายนะคะเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ใกล้บ้านที่สุดแล้วก็ร่มรื่นดีค่ะดอกต้นไม้เยอะด้วย มาออกกำลังกาย มีต้นไม้เยอะมากมีทั้งต้น ตะแบงต้นสะเดา ต้น อะไรนะมะพร้าวมะยม นี่จะร่มรื่นมากเลย เสียงนก กระเบาเฮ้ย ทางนู้นก็เยอะจ้ะดอก อะไรเนาะดอกจานเนาะ ดูจ้ะ ดูนั่น น้องกระรอก น้องกระรอกน้องผึ้งน้องโอ้โหสารพัดแมงเลยจ้ะ สวยงามธรรมชาติมากๆเลย นี่จ้ะ ดอกจาน บานสะพรั่ง ดอกสะเดายอดสะเดาก็น่ากินจ้ะดน กำลังยังอยู่ในช่วงออกดอก แตกยอดเหมือนเดิมนะคะ นี่ช่วงนี้ไม่อดค่ะ นี่เฮ้ย มาออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายทุกๆ2วัน ทุกๆ2 ถึง 3 วันจ้ะ นี่ ร้อนมากค่ะ ที่วิมลอยู่นี่ น่าจะ 3 เดือนกว่าแล้วค่ะ ฝนไม่ตก อากาศร้อนมาก นี่ สองคนตายายมาออกกำลังกายจ้ะ ปาดพ่อแม่พี่น้องจ้า สะเดาออกดอกเต็มต้นเลยจ้ะ ครึ้มนะคะเนี่ยเลยมองไม่ค่อยเห็นเนาะโอ้ยดอกเต็มต้นเลยจ้ะ เป็นตะลวกไปจิ้มกับป่นเนาะจ้ะ แซ่บ มาออกกำลังกายจ้ะวันนี้ก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิม โอ้ยอยากปีนขึ้นไปเก็บเด้ หลายต้นเลยจ้ะ เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะคะ โอ้เห็นไม่ชัดอะ ครึ้มค่ะครึ้มตั้งแต่เมื่อวานแต่ฝนยังไม่ตกเลย
นี่จ้ะโอ้ยเบิ่งอัน เก็บเองนะคะนี่เก็บเองไม่ได้ซื้อนะคะดูดิ โอ้ยกินให้หนำใจเลยนี่กินกินกินโอ้ยชอบค่ะขมๆแบบนี้ ชอบมะระขี้นกชอบสะเดาสะเดาบ้านเนาะ ขมๆยิ่งชอบจ้ะนี่ มีทั้งยอดอ่อนๆจ้ะอันนี้เพิ่งจะจับเริ่มจับดอกนะคะเนี่ย โน้มเก็บเอาค่ะมดแดงเยอะมาก แต่ต้นนี้จับดอกจ้ะ นี่ หิวบอหิวบอ หิวกันไหมคะ หิวไหมคะป้าไก่ป้าไก่ใบอินเดียเพื่อนรุ่งกินไหมนี่ มาเด้อมาเด้อทุกคนอยู่เมืองนอก มาจากคนอีสานบ้านเฮา ผักพื้นเมืองนี่หากินยากเนาะ อยู่เมืองนอกก็ได้ ทนทนเอาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แถบยุโรปช่วงนี้ก็หนาวเยอะเนาะทางสวิตเซอร์แลนด์ก็ เมื่อ2 วันที่แล้วก็ติด-19จ้ะ ลูกๆก็อยู่สวิต นี่จ้ะคุณแม่อยู่ไม่ไหวแล้ว เกษียณก่อนค่ะคุณแม่อยู่ไม่ไหวแล้ว กลับมาอยู่เมืองไทยดีกว่าหิวอาหารบ้านเราผักบ้านเรา โอ้ยนี่จ้ะมาเด้อมาเด้อจ้ะมาเอาไปกินนี่ <laughs> จะแอบไปเดินเถียงนาในป่าเห็นก็ เก็บสิคะเนาะ เก็บกินเองเนี่ยได้รสชาติจ้ะ นี่ ถ้าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะถ้าจะ เนี่ย บูใหญ่นะคะเนี่ยกำเนี่ย เยอะเลยแหละ กำไม่มิดจ้ะนี่ นี่ ประมาณนี้ ถ้าสวิตเซอร์แลนด์ก็ประมาณ 14-15 แฟรงค์นะคะ แฟรงค์หนึ่งตอนนี้ก็ประมาณตกที่1 แฟรงค์ 32 33นะคะช่วงนี้ ก็เฉลี่ยไปประมาณ400เนาะ400กว่าๆจ้ะ นี่ถ้าเป็นเงินบ้านเรา โอ้ยอยู่บ้านเราต้องกินให้หนำใจมาเด้อจ้ามากินผักกระเดาเดาดากมาค่ะมาค่ะทุกคน <laughs> นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทั้งเพื่อนในและ พ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่นอก YouTube นะคะ ขอบคุณนะคะใน YouTube ก็เดี๋ยว Weemon ก็จะทยอยตามไปส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Weemon Bansuon ด้วย ขอบคุณค่ะ